สวัสดีคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับรายการ deity gamertv นี่วันนี้ก็จะมา ทำการ สร้าง ปืนถังครับ เออต้องมีอุปกรณ์ ก็คือเอาบล็อกอะไรนะครับผมเอาบล็อกเพชรก็เลยกัน แล้วก็ redstone แล้วก็ lever แล้วก็เอ่อ น้ำแล้วก็ ไอ้เหี้ยตัวนี้ก็ stone slab อะไรเหี้ยนี่ครับ ที่กันทำนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บนี่ครับ ทำเหมือนอ่า <laughs> นั่นแหละครับ นี่ครับ แล้วก็เอามาเอาน้ำใส่ครับ ครับ ตรงนี้ครับ ปึ๊บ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 แล้วก็เอาเชี่ยอะไรนี่ครับ นี่ครับมาวางไว้ตรงนี้แล้วก็ ทำนี้เลยครับ อันนี้สองอันนี้หนึ่งแล้วก็ เอา redstone วางมาปุ๊บ ไม่ใช่ ไม่ใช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 ่ แล้วก็ทำแบบนี้ครับ แล้วก็วางตรงนี้ครับปุ๊บแล้วก็เอาเว้นกันครับตรงนี้กับตรงนี้ ปุ๊บปุ๊บ มาก็เอา มาอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บ ก็เอา ที เอ็น ที มาครับ เฮ้ยแป๊บนึงครับเอากระจกมาด้วย กันทีนกัน ที เอ็น ที ออก กระเด็นออก ปุ๊บ เสร็จแล้วครับแล้วก็วาง นี่ตรงนี้หนึ่งครับตรงนี้ก็วางหนึ่งครับแล้วก็วางสองหมดเลยครับปึ๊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 บ เลยครับแล้วก็ทำการยิงก็ได้ ยิงได้เลยยิงได้เลย โคตรปืนใหญ่นะครับ โคตรปืนใหญ่ปึ๊บปึ๊บ เราเราจะลองยิงใหม่ดู เอาขอจบคลิปการทำใหญ่แค่นี้ครับขอบคุณครับ